เช้าวันนี้นะครับหยกมาถึงโรงเรียนตั้งแต่เวลาประมาณ 7:12 น.นะครับพร้อมกับบุ้งเนติพรและเข้าโรงเรียนทางประตูทางเข้านักเรียนเหมือนกับนักเรียนทั่วไปเอาเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย PBS รายงานให้ฟังนะครับตามรายงานนะครับของนักข่าวโต๊ะการเมืองไทย PBS รายงานว่าหยกยืนยันว่าจะเรียนต่อที่โรงเรียนแห่งนี้ต่อไปครับเพราะว่าตนเองสอบเข้าได้และก็มอบตัวชำระค่าเล่าเรียนเรียบร้อยแล้วพร้อมกับอ้างว่าทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือว่ากสม.ยืนยันสิทธิการเข้าเรียนของหยกด้วยนะครับส่วนกรณีทรงผมแล้วก็การแต่งกายหยกยังยืนยันข้อเรียกร้องเดิมนะครับคือเรื่องของทรงผมและการแต่งกายต้องเป็นสิทธิเสรีภาพทางร่างกายขณะที่กฎระเบียบของโรงเรียนต้องให้นักเรียนมีสิทธิ์ร่วมในการออกแบบซึ่งหยกพร้อมที่จะทำตามกฎระเบียบที่นักเรียนทุกคนมีส่วนร่างขึ้นมาด้วยอย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ตัวแทนพรรคก้าวไกลเตรียมเดินทางมาไกล่เกลี่ยกับทั้งสองฝ่ายเพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดเวลาประมาณ 9 นาฬิกานะครับเพื่อนๆสามารถติดตามรายละเอียดได้ทุกช่องข่าวของไทย PBS กฎหมายเลข 3และรายการสถานีประชาชนทาง